We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
สวัสดีค่ะ ในนามของโรงเรียนรังษีวิทยานะคะ เนื่องในงานเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร คุณครู นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครองและบุคลากรทุกท่านของโรงเรียนรังษีวิทยา ให้มีความสุข ให้มีให้มีความสุขภาพที่แข็งแรง และขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ตลอดจนกิจการงานของท่านให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ในเนื่องในวันคริสต์มาสและปีใหม่นี้เทอญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เนื่องในเทศกาลคริสต์มาสหรือวันพระคริสต์สมภพ ขอความสุขจงมีแด่ท่านเนื่องในวันคริสต์มาสนะครับ เพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก และความรักนั้นส่งต่อมา โดยการประทานพระบุตรองค์เดียว เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เราทั้งหลายจะได้รับชีวิตนิรันดร์เพราะพระองค์ทรงประทานให้กับเรา ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะครับที่วางใจในพระบุตร และขอบคุณสำหรับเราทั้งหลายที่รักกันและกันเหมือนดังที่พระองค์บอกครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ
สวัสดีครับ Merry Christmas and Happy New Year ขอให้ทุกท่านมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเนื่องในวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ Merry Christmas ครับ ขอมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอให้คณะครูบุคลากร รวมถึงนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ มีความสุขเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ขอให้มีความสุขและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ ขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ